ค่ะท่าแรกนะคะจะเป็นการสอนการหายใจนะคะ หายใจเข้าท้องป่องนะคะ หายใจออกท้องแฟบนะคะ เราจะทำวนไป5ครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการยกแขนขึ้นนะคะ พร้อมกับการหายใจเข้านะคะ ค่ะ แล้วก็เอาแขนลงพร้อมหายใจออกยาวๆค่ะ เราจะทำทั้งหมด5ครั้งนะคะ ค่ะท่าต่อไปนะคะ เราจะกางแขนขึ้นนะคะ พร้อมกับหายใจเข้านะคะ ค่ะ แล้วก็เอาแขนลงพร้อมหายใจออกยาวๆค่ะ เราจะทำทั้งหมด5ครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะก้มหัวนะคะ แล้วก็เงยหัวขึ้นลงช้าๆนะคะ เราจะทำทั้งหมด10ครั้งค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าหันหน้าซ้ายขวานะคะ เราจะหันไปทางซ้ายไปทางขวาช้าๆนะคะ เราจะทำทั้งหมด10ครั้งค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าหมุนหัวไหล่นะคะ เราจะหมุนไปข้างหน้านะคะ10ครั้งค่ะ แล้วก็หมุนไปข้างหลังนะคะอีก10ครั้งค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่างอศอกเหยียดศอกนะคะ เราจะงอศอกเข้าช้าๆนะคะ แล้วก็เหยียดศอกออกนะคะ ทำทั้งหมด10ครั้งค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าสะบัดข้อมือนะคะ เราจะทำทั้งหมด10ครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่ากำมือแบมือค่ะ เราจะทำพร้อมกันช้าๆ10ครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะกำมือแบมือสลับกันซ้ายขวานะคะบริหารกล้ามเนื้อหลังนะคะ
ต่อไปจะเป็นท่า
เราจะตั้งศอกขึ้นนะคะ แล้วก็เคลื่อนไปด้านหลังค่ะ ทำพร้อมกัน10ครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่าหมุนตัวนะคะ เราจะตั้งศอกขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนตัวไปทางซ้าย ไปทางขวานะคะ ค่ะ รวมกันทั้งหมด10ครั้งค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นท่างอเข่างอสะโพกนะคะ เราจะงอเข่างอสะโพกขึ้นข้างละ10ครั้งนะคะ ต่อไปจะเป็นท่าเตะเข่าขึ้นนะคะ เราจะทำข้างละ10ครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าหมุนปลายเท้านะคะ เราจะหมุนพร้อมกัน 10 ครั้งค่ะ ท่านี้เป็นท่ากระดกปลายเท้าขึ้นลงนะคะ เราจะกระดกปลายเท้าขึ้น แล้วก็ลงนะคะ พร้อมกัน 10 ครั้งค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นท่าย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ทำทั้งหมด 20 ครั้งค่ะ ท่านี้เป็นท่ากางขานะคะ เราจะกางข้างละ 10 ครั้งค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นท่างอเข่านะคะ เราจะงอเข่าข้างละ 10 ครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นท่าเขย่งปลายเท้าค่ะ เราจะเขย่งพร้อมกัน 10 ครั้งนะคะ ต่อไปเป็นท่าเตะขาไปด้านหลังนะคะ เราจะเตะขาข้างละ 10 ครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นท่าย่อตัวค่ะ เราจะย่อตัวทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ ท่าต่อไปจะเป็นท่าเอื้อมมือแตะเข่านะคะ เราจะทำสลับกันนะคะ 20 ครั้งค่ะ